สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้ game อัปเดตแล้วนะฮะสำหรับ Grow Garden นะครับทุกคนเป็นอัปเดตใหม่ที่เป็นเกี่ยวกับทำอาหารนะครับ นี่ฮะทุกคนตรงนี้ในโซนทำอาหารนะครับ นี่จะมีเจ้าหมูตรงนี้นะครับ ของที่จะได้จากการทำอาหารมีอะไรบ้างนะมาดูกันนะฮะนี่ ก็คือถ้าเกิดเราทำของ item ได้ยิ่งระดับสูงนะจะยิ่งได้ของดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ มี pancake stack มี pancake stack แล้วก็เป็น gourmet seed มาใหม่นะครับผมแล้วก็เป็น gourmet egg นะครับนี่สัตว์เลี้ยงใน gourmet egg ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ไม่รู้ความสามารถของมันแต่ละตัวเป็นยังไง แล้วก็เป็นนี่กล่อง อันนี้เป็นกล่องของตกแต่งมาใหม่ มี coffee machine ด้วยโอ้ เป็นพวกอาหารนะครับ นี่ครับเป็นพวกอาหารต่างๆนะครับ แล้วก็มีของอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ ส่วนนี้ครับวิธีการทำอาหารนะฮะ อันนี้ผมทำไปแล้วนะ รับมาเลยครับปึ๊บ นี่ ผมได้มาแล้วนะครับ รับมาแล้ว อันนี้ได้เป็นระดับ rare นะครับ ทุกคน มันจะมีระดับบอกด้วยนะครับ ก็คือวิธีการทำอาหารของเราเนี่ย มันจะให้ผสมอาหารไปหลายๆอย่างนะครับผม ผสมอาหารไปหลายๆอย่างแบบตามสูตรนะครับ ผมว่าเราจะอยากทำอะไรนะครับ ผสมไปมั่วๆเลยก็ได้ เพราะว่ายังไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ปัจจุบันนี้ แล้วก็นี่ครับผม มันจะขึ้นบอกว่ามันอยากได้อะไรนะครับ ยิ่งถ้าเกิดให้ของที่มันต้องการนะครับ มันก็จะให้ของที่มากขึ้นนะครับ ทุกคนประมาณนี้นะ ส่วนตัวผมไม่สนใจนะ ใส่มันมั่วๆไปเลยนะ <laughs> ใส่มั่วๆไปเลยนะ มีอะไรก็ใส่ๆไปนะ ก็คือไม่สนเลยนะครับ เจออะไรผสมหมดครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะที่เอามาผสมได้นะครับ โอเค ผมหาไปใส่ผสมให้หมดเลยนะครับ ก็มีแค่เหมือนผมตอนนี้ผมมีแค่ Ember นี่ครับ มีแค่นี้นะฮะ ใส่ไปเลยนะครับ นี่เลยใส่ไปเลย โอเค ตอนนี้ใส่ครบแล้วนะครับ อันนี้ Ember Lily Soup cook ไปเลยปึ๊บ นี่ cook ไปเราก็จะรอเวลานะครับ 40 นาที เดี๋ยวลองเอาอาหารให้มันกินดูนะ โอ้โห อาหารใหญ่อยู่นะครับ ขนาดใหญ่อยู่นะฮะ นี่ เราก็ให้มันกินไปเลยนะครับ Try โอเค มันจะให้ของอะไรมาบ้าง นี่ ให้เป็น Artichoke Reward มา ให้เป็น Reclaimer มา ให้เป็น corn มา อ๋อ นี่ครับผม โอ้ ให้รัวๆเลยเว้ย ให้เงินมาด้วยครับ มันก็สุ่มให้ของมานะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เราก็ดูนะว่าระดับ rare มันจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ Artichoke นี่ครับ ผมได้เป็น Artichoke เมล็ดนี้มาใหม่ เดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวมันแยกไว้กันนะครับ นี่ มันจะมีของมาใหม่เต็มไปหมดเลยนะฮะ มีหนูด้วย ผมอยากได้หนูนะโมจิเมาส์มากเลย มันเป็นหนูเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ ส่วนตัวก็คือของที่อยากได้ก็มีไม่กี่อย่างนะ ก็คือมี taco fern gourmet egg แล้วก็เป็น gourmet seed ครับ เดี๋ยวไปดู gourmet seed กันนะว่ามีเมล็ดอะไรบ้างนะครับ ผมได้มาอยู่นะ ตอนนี้แพ็คโอเคเนี่ย gourmet seed ครับ สุ่มเลยปึ๊บ ได้อะไรเอ่ย ได้เป็นอะไรเอ่ยปึ๊บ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 โอ้ได้เป็น onion ครับผม ได้เป็น onion นะฮะ เป็นหัวหอมนะครับ onion เมล็ดจิ๋วๆเลยนะครับ เราสามารถเอาไปทำอาหารต่างๆได้นะ ก็ถือว่าดีนะครับ โอเคเลยนะปลูกลองปลูกดูดิปึ๊บปลูกไปนะ onion อันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดสวนใหม่แล้วสวนผมแม่งรกชิบหายเลย ต้องแก้ไขใหม่ คือรกเกินนะไม่ไหว ทนดูไม่ได้นะ รู้สึกแบบเกลียดมากในความรกนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรเพิ่มอีกบ้าง ตรง shop นะครับ ตรง shop นี่ก็คือเป็นพวก exotic นี่ฮะ มีของประมาณนี้เลยนะครับ มีอ๋อแต่ต้นคันนี้มันดูเรียบง่ายนะมันดูแบบเรียบๆเลยนะดูเรียบมากเลย ดูเรียบแบบเรียบเลยอะดูเฉยๆดูแบบธรรมชาติเกินนะ โอเค ส่วนตรงนี้นะมีอะไรมาใหม่บ้าง เป็น mutation ใหม่ มีไหม ไม่มีครับผม อ๋อ mutation พิเศษ อย่าง tranquil หรืออะไรพวกนี้หายไปแล้วนะทุกคน ดูฮะ mutation พิเศษอย่าง tranquil อะไรพวกนี้หายไปเลยนะ ก็คือใครมีติดพวก mutation พิเศษเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ อันนี้ pet egg นะ pet egg มีอะไรมาใหม่บ้าง ลองดูดิสำรวจให้หมดนะเผื่อจะเจอของใหม่ๆนะครับ ไม่มีอะไรมาใหม่เลย แต่เป็นไข่ให้เราซื้อเหมือนเดิมนะครับ ก็ซื้อเก็บไว้ไข่หายากนะครับ ส่วนตรงเกียร์นี่คือเพิ่มมาเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะตรงไหนนะ นี่ตรงเกียร์นะเพิ่มเป็น ticket trading มาใหม่นะครับ แต่ยัง trade แบบปกติได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดใครต้องการแบบความชัวร์แบบปลอดภัยก็ซื้อ ticket trading ไปนะฮะ เราซื้อของให้หมดเลยนี่เลย แล้วก็นี่ครับผมของใหม่นะ นึงนะซื้อของกันนี่ครับของใหม่เอายังไม่เจออีกวะเนี่ย นี่ Grand Master Speaker ครับ อันนี้ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยผักโตไวขึ้นนะครับผม แล้วมีโอกาสติด mutation นะครับไซส์ใหญ่ขึ้น แล้วก็ boost เพชรด้วยนะครับ ก็คือปักแล้วมันจะสามารถทำให้สัตว์เลี้ยงเราแบบ buff บัน boost ด้วยนะ คือดีมากเลยครอบคลุมมากเลยทั้งสัตว์ทั้งคนนะครับ ส่วนตรง craft ของนี้เพิ่มเป็น Training Mirror มานะฮะ นี่ ของตรง craft ก็ไม่ได้มีอะไรมาใหม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลย เอ้ย อันนี้มาใหม่ปะ อันนี้มาใหม่ใช่ไหมหรือยังไง Vine Petal เนี่ย น่าจะมาใหม่นะ น่าจะมาใหม่ อันนี้น่าจะมาใหม่นะครับ โอเค มาใหม่ มาใหม่ สองอันนี้มาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเลยต้องลอง craft ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ สามอันนี้สองอันนี้มาใหม่ครับ Vine Petal นะครับ กับเป็น Twisted Tangle นะครับผมสองตัวนี้มาใหม่นะครับ น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราต้องลอง craft ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวหาส่วนผสมก่อนใช้เป็น Orange Tulip อ๋อ Orange Tulip โอเคนะ ปึ๊บ Orange Tulip นี่ครับ ใช้เป็น tulip นะ ใช้เป็นเมล็ดนะครับ แล้วก็เป็น daffodil นะฮะ ใส่ลงไป beanstalk เราไม่มี beanstalk ไม่มีแต่เรามี bud burning bud อยู่ เดี๋ยวคือคงต้องปลูกนะครับ ต้องปลูก burning bud ก่อนอันหนึ่งโอเค ดูเหมือนต้องปลูกเก็บไว้ เริ่มมีประโยชน์แล้วนะตอนนี้ แล้วก็ใช้เป็น beanstalk นะฮะ beanstalk ต้นหนึ่งพอ ปลูกอย่างละต้นพอนะครับ เพราะว่ามันรกสวนนั่นเองนะฮะโอเค ปลูกแค่นี้พอนะครับ ในการทำฟาร์ม แล้วมีอะไรมาอีกบ้าง ดูซิมีอะไรนอกจากนี้อีกไหม ใน shop นี้มีอะไรมาใหม่ไหม เดิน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 ปุ๊บ ไหนขอดูหน่อยนะ ไม่มีอะไรนะในนี้ไม่มีอะไรมาใหม่เลยครับ ของธรรมดาทั่วไปเลยพื้นๆเลยนะครับ ของพื้นๆเลยนะฮะ โอเค เก็บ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 ไป ของธรรมดาเลย ไม่มีอะไรน่าสนใจนะฮะ หรือว่าทั่วไป don't care don't care เลยนะครับ โอเค นี่อัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตหนึ่งที่ผมว่าโอเคเลยนะ แบบทำให้ผักผลไม้เอาดูมาใส่มาใส่เด็กๆน่าจะชอบปรุงนะ แต่เสียดายมันปรุงนานไปหน่อยนะครับ น่าจะทำแค่แบบ10 นาทีพออะไรเงี้ย หรือไม่ก็5 นาทีอะไรนะ จะดีมากๆเลย คนจะได้เนี่ยตึมเลยบอกเลยนะ เพราะว่า1 ชั่วโมงมันนานเกินไปนะสำหรับผมแล้ว1 ชั่วโมงนี่นานมากมากๆจริงๆนะ รอไม่ไหวหรอกนะ โอเค โดยรวมอัปเดตนี้ก็ผมว่าอัปเดตมันเรียบง่ายนะ ผมว่ามันแบบดูคลาสสิกดี ดูไม่เหมือน มันดูแบบเหมือนตอนสมัยก่อนที่แบบเอาของมาใส่ก็รอก็รอก็รอเดี๋ยวนะก็โอเคดีนะทำให้เราแบบรู้สึกแบบไม่กดดันเกินไปนะฮะสำหรับใครที่ต้องการแบบทำของอะไรมากๆมายๆก็คงจะต้องรอนิดนึงนะ เออเราสามารถใส่ซ้ำได้เลยไหมแบบตอนที่แบบ ปรุงซ้ำเพิ่มเลยได้ไหม ไม่ได้นะ มันต้อง skip เท่านั้นนะครับโอเคใครที่มี Robux ก็ skip กันรัวๆเลยแน่ๆเลยดูทรงแล้วนะ เนี่ยเราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ในการอัปเดตนี้นะโอเค แล้วระบบอะไรนะระบบที่มันเหมือนจะใส่สัตว์เลี้ยงได้หลายสล็อตมันไม่เห็นมีเลย ที่มันจะเปลี่ยนสล็อตสัตว์เลี้ยงได้ผมไม่เห็นเจอเลยนะ หรือว่าไม่มีหรือเปล่าเขาน่าจะไม่ได้ทำหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมไปดูในคลิปช่องหนึ่งมาจำไม่ได้ช่องไหนนะแต่เขาบอกว่า มีสล็อตอยู่นะ แต่ก็ไม่เจอนะน่าเสียดายน่าเสียดายระบบนี้คือดีมากๆเลยนะครับ โอเคโดยส่วนตัวผมจะแก้ไขส่วนใหม่นะส่วนผมแบบดูสกปรกอ่ะเออ เข้าใจ feeling สกปรกนะคือแบบเลอะเทอะเลอะทะอ่ะเออ เดี๋ยวผมขอใช้ shovel ขุดนี้ออกก่อนนะ มันดูแบบสกปรกเทอะทะผมไม่ชอบความเทอะทะทุกคน มันแบบดูแบบเทอะทะเกินนะฮะไม่ไหวไม่ไหวเห็นแล้วมันขัดลูกตานะฮะ เดี๋ยวต้องแก้ไขใหม่ ต้องขุดออกให้หมดเลยนะ อยากเปลี่ยนให้พื้น อันนี้เป็นสีเขียวอะทุกคน ถ้าเป็นสีเขียวจะสวยมากเลยนะ แต่มันเป็นสีนี้ก็โอเคอยู่นะ เอ้าเฮ้ยผมเผลอทุบ onion ทิ้ง ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาใหม่ onion ยังดีได้เป็น onion หาง่ายนะ ยังดีเป็นต้นหาง่าย ใครมีต้นไม้หลากหลายนี่ก็คือทำอาหารสนุกเลยนะ ทำกันมันแน่ๆครับทำนู่นทำนี่โอ้ยเด็กๆผู้หญิงน่าชอบกันนะสำหรับอัปเดตนี้นะทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่part หน้านะครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ